ไปต่อ
ค่ะมาที่เจ้าพ่อนักแต่งเพลงค่ะคุณดี้นิติพงษ์หอนาคลองทายกันเล่นๆไหมคะว่าพี่ดี้มีผลงานเพลงที่แต่งมาแล้วกี่เพลง
ค่ะ โอ้ยนับไม่ถ้วนเยอะมาก
โอ้ย เขากี่ปีเมื่อ2 ปีก่อนยัง25 ปีนิติพงษ์
ๆเออ
ค่ะ
ปีหนึ่งกี่เพลงโอ้ยนับไม่ไหวหรอก
400 กว่าเพลงอะที่แต่ง
โห
แกตัวเองแกจำได้ไหมเพลงนี้แกแต่ง
มาค่ะ จะว่าบางทีพี่ดี้ก็ลืมเชื่อไหม
เชื่อไหม
เขาก็ลืม 400 กว่าเพลงค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะมีค่ายบันเทิงน้องใหม่ค่ะเขาจะมาจับมือกับพี่ดี้นะคะแล้วก็นำเพลงฮิตในความทรงจำจำนวนกว่า
ค่ะ
30 บทเพลงนะคะอย่างเช่นสัญญาต้องเป็นสัญญาช่างไม่รู้เลยลงเอยรักแท้ยังไงแล้วก็อีกหลายเพลงเลยนะคะมาถ่ายทอดเป็น ละครเวทีค่ะรักเธอเสมอ เดอะ มิวสิคัล ค่ะก็ได้นักแสดงแล้วก็ศิลปินนะคะคุณภาพอย่างคุณกอล์ฟ พิชญะคุณพัชชา AF นะคะคุณบีพีรพัฒน์คุณป่านวง VieTrio ค่ะแล้วก็นี่เลยพี่แหวนฐิติมาค่ะเรียกว่ารุ่นเก่าเลยนะคะมาถ่ายทอดบทเพลงของพี่ดี้ค่ะ
คือ ฟังเพลงคุณดี้นะ
ค่ะ
เราจะร้องตามได้ทุกเพลง
คือดังเกือบหมดเลยจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องใบยกเว้นทันไหมหมดไหมทันไหม
ทันค่ะ
จริงเหรอ
ทาน
เพลง cover อะไรก็มี
ช่างไม่รู้เลยอะ
เห็นไหมคะช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนี่
พี่หมวยสัญญาต้องเป็นสัญญา
เออ ไม่ได้ไม่ได้พี่ร้องเพลงไม่ได้เลยนะจ๊ะ
คุณสรยุทธ์ลงเอยค่ะ
ค่ะ
อัศนีวสันต์
ขอกีตาร์มาเลย มันขึ้นยังไง
ค่อยเล่าลงเอยโดยดี
อ๋อ เอยกันดีดี
โอ้ต้อง เอาไปฟังเสียงหน่อยสิ
ค่ะไปฟังเสียงค่ะ
เชิญฮะ
รู้สึกพูดไม่ออก ไม่นึกว่า พอมาดูที่เขาซ้อมแล้วมันจะเป็นตู่เป็นตะเป็นจริงเป็นจังทำไมมันเป็นเรื่องเป็นราวได้ขนาดนี้ถึงตกใจแล้ว อยู่ๆก็ฟังเพลงตัวเองแล้วก็น้ำตาไหลขึ้นมาซะงั้นบ้าบอเป็นมิวสิคัลเต็มรูปแบบแล้วก็ทุกอย่างจัดเต็มหมด ทั้งการร้องบทละครแล้วก็ ฉากเทคนิคทุกอย่างรับรองว่า คนดูเนี่ย สามารถจะดูไปแล้วเผลอร้องตามไปด้วย ได้อย่างง่ายดายมากเลย
นี่
คือแบบว่าเพลงซึ้งคือพี่ดี้บอกว่าตอนซ้อมดูแล้วน้ำตายังไหลเลยคือมันซึ้งอะค่ะ
คือผมเคยสงสัยนะว่าชีวิตพี่ดี้เนี่ยพี่ประสบการณ์เยอะขนาดนั้นเหรอ
ถึงแต่งเพลงได้หลากหลายนะคะ
ประสบการณ์ในความรักเยอะขนาดนั้นเหรอ
ไม่แล้วจอยงงอย่างพี่ดี้วัยพี่ดี้อย่างนี้นะคะแต่แต่งเพลงน้ำชารักแท้ยังไงอะ
ใช่คือนี่น้ำชาที่ยุคหลังนะ
ใช่
ใช
ค่ะ
ตับ่ไตไส้พุงอะไรเนี่ย
คือแบบเพลงมันน่ารักมากอะแต่พี่ดี้ก็ยังแบบแต่งได้ร่วมสมัยมากๆอะค่ะ
ใช่
เพลงหลังเนี่ยผมขึ้นใจเลยร้องถนัดมาก
คือเพลงไหนคะ
ตับไตไส้พุง
รักคืออะไรเนี่ย
รักแท้ยังไง
รักแท้ยังไงเนี่ย
ยังไงคะ
ค่ะไหนลองสิน้ำชา
จ้าจ้า ต้องเต้นด้วย
เอาไปดูอันนี้ดีกว่าข้ามไป
แต่บอกว่าแต่ว่าอยากให้ไปดูนะคะของพี่ดี้ละครเรื่องเมื่อกี้ค่ะ ก็คือจะ
อืม
แสดงตุลาคมนะคะ เขาจะเนรมิตศูนย์วัฒนธรรมให้เป็นเหมือนมหานคร
ค่ะ
เอาใช้ศูนย์วัฒนธรรม
นิวยอร์ก ใช่ค่ะ จะให้เป็นเหมือนเมืองนิวยอร์กนะคะ
อืม
แล้วก็กลางเวทีเนี่ยจะเป็นสกลานน้ำแข็งอ่ะ
อืม อ๋อ
อยากให้ไปติดตามชมกันค่ะ
อ้าวนี่ฮะ
อืม
แล้วก็มาถึงนี่เราต้องร่วมเป็นกำลังใจให้นะฮะ